You make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
Life is a battle.
วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเวเลนะครับผม อ่าผมหยิบกดเวเลสมาน่าเจอแบทแมนนะแบทแมน Return ไม่รู้ว่าใครจะไหว โอ้ทาร่าแล้วฝั่งผมเอาทา ร่าป่าด้วยนะ
Those with brains don't often use them.
เพื่อนๆดูทาร่าป่า
What a shame. Get away from me!
เข้าบ้านก่อนป่ะโอเค มา มาละฮอนมา ละ
I kill for a living.
โจมตี
โจมตีที่หน้าใจเย็นดิไม่ตีเลยโอ้โห
Dragon and Slayer have appeared.
ไหวเหรอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระยัด
Nice assisting.
ไอฮอนมันเอาหน่อยว่ะเวเลส
You have defeated an enemy.
เวนอมไปหนึ่งทีไอ้ดาร์ดิดาร์ดิดาร์ดิมาเดี๋ยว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 
ระวัง
Those with brains don't often use them. What a shame.
ไอ้ดวงออกแต่เกิดนี่ว่ะโอ้โหมามาแล้ว
Slayer has been defeated.
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยเอาเนี่ยโอ้ยไม่ถึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไอคิวเต็มหน้าเลยได้ดิ
You have been defeated. Enemy double kill.
แล้วเก็บอันนี้ไปทำไม
An enemy has been defeated.
Minchung Horany Wayne.
ไม่มีแทงรถเกาะเกาะก็ไม่มีฝั่งนู้นเนี่ยอ๋อนี่ก็ได้ปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มามามาเอาจริงละเดี๋ยวเราต้องดูเชิงดูเชิงก่อนแบทแมนไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ
Fighting makes me feel truly complete.
รอก่อนกำลังไป
แต่ว่าเพื่อนมันไม่ได้ออก ไม่อยากเปิดแผ่นด้วยวะ ก็คือโดนล้างดาร์คคืออะไรก็ไม่รู้ทาร่า
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
โอ้แบทลงไปนู่นแล้วโอ้โห แล้วใคร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หมึกโลม โอ้โห ตึงๆเกมนี้ตึงๆ
I often have scarlet dreams that are full of
Dragon has been defeated.
ถอย
เก็บไปสองบัฟแล้ว
blood.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อยากจะป่าก็ไม่ได้ป่า ถ้าผมป่านี่ผมเก็บหมดอ่ะผมบอกเลย เอ้ยเอาดีนั่นน่ะล่างสองอ่ะเอ
An enemy has been defeated.
อ โคตรดับเบิลโล
An enemy has been defeated.
เออเล่นก็เล่นได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กันนี้กันนี้ โดนโดนตบแน่
An ally has been defeated.
แล้วเวนอมไฟไปแล้ว
Shut down.
เอาดี
You have been defeated.
สภาพทาร่าป่า
ถอย
ไม่รู้ว่าดูใครมานะเพื่อนๆ ถ้าใครดูคลิปผมก็บอกด้วยนะ ได้ทาร่าตัวนี้มันไปดูคลิปใครเข้ามา แล้วล่างจะแตกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Min
<coughs> พาเฟนี่กับไบโอ
skill ultimate
Wing.
พร้อมแล้ว
น่าจะไหวไหมครับ ทาร่าฟาร์มช้า
กำลังไป ถอย
สภาพสภาพตะมุตะมีมาก มากันไปกันบนเลย
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดูดิ
ถอย
โอ้โหทาร่า
An enemy has been defeated.
ไม่มีสปิริตด้วยดิ หมดได้แล้วมั้ง
Double kill!
ทำไรวะน่ะ อันนี้คือยอม
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวแบทยอมมาตีเสีย ก่อนนะ ไม่ทันกลางมาวะไม่ทันแน่เลยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
I often have scarlet dreams that are
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีหายตัวไม่มีหายตัวจำได้ไม่มีหายตัว เอามาดิ ไหวปะล่ะ
ศัตรูเวทป่าเรา
ไหวปะล่ะ
แล้ว
You have defeated an enemy.
จำได้ว่าไม่มีหายตัวเอากลางเนี่ยกลางเนี่ยเอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
Your team has destroyed a tower.
คุ้มสุดกลางคุ้มสุดแล้ว
I kill for a living.
เฮ้ย แม่งสักรอบนี้ ขอสักรอบขอสักรอบขอสักรอบ
ถอย
ขอสักหนึ่งกลุ่ม
รวมตัว
Slayer has been defeated.
That familiar smell.
กดบนนี้กดบนนี้กดบนนี้ แล้วปล่อยมาปล่อยมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยปล่อยปล่อยกำ
Your tower has been destroyed.
โอ้นั่นมีเวนอมเวนอมหายไปแล้ว
โจมตี
Ally has been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
ไม่ได้วะเวนอมมาละ วันเดือนปี
Fighting makes
You have defeated an enemy. Watch me! Onslaught.
โจมตี
ทีเดียวเออ โอ้เรียบร้อยกินนิ่ม
You have been defeated. Double kill.
ถอยโจมตีป้อมศัตรูเลย
ซัดดับแดงก่อนละกัน
Shut down.
ไม่ออกแหวนเปิด
Minahona
An enemy has been defeated.
เอาว่า เรียเอาเรื่องว่ะ เรามีดาคุมอยู่บนอยู่ได้อยู่ไหวไหวฮอนเมาหน่อย หลวงอีกคาเฟนี่นี่
An enemy has been defeated.
เน่คาเฟนี่เนี่ยเน่เอาไอ้คาเฟนี่เนี่ย มาดิปล่อยปล่อยมาปล่อยมามาดิ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ได้เนี่ยได้เนี่ย เดินหนีทำไมอย่าเดินหนีอย่าเดินหนีพี่น้อง
Defeated an enemy.
อย่าเดินหนีพี่ขอร้องอย่าเดินหนี เข้าไม่ได้เลย เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
กดดิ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  เกี่ยวกระตุก เกี่ยวกระตุกชักกระตุกไปแล้วชักกระตุกไปหนึ่งดอก
An enemy has been defeated.
ไอ้มันมาไอ้แบทมา
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
ถอยไกลกลับตรงนี้ แล้วรออยู่แล้วแล้วรออยู่แล้วรออยู่
Been defeated.
รออีแบทอยู่ยางยาง ยังกลับบ้านกันอีก สวยนะสวยนะ
An
สวยนะสวยนะเปิดสวยนะ
defeated. An ally has been defeated. You have been defeated.
โอ้ป้อมมันยิงว่ะ
Your team has destroyed a
สวยสวยสวย คุ้มคุ้ม กำเบล
ultimate. Enemy double kill.
ตายตายดวงตาย
An enemy has been defeated.
เป็นไงล่ะ
Double kill.
เป็นไงล่ะ เปิดอย่างสวย
Ace.
แบนไม่กล้าเข้าแบนถอยละ เนี่ยเนี่ยเรามีพื้นที่ในการเล่นนะถ้าเพิ่มบวกเราก็บวกได้บวกได้บวก แต่ว่าบวกเยอะเกินไปก็ไม่มันก็แปลกๆอ่ะนะ
Shunizu Bavauhor.
มาเขาใหม่เขามาใหม่ปะ
Your team has destroyed a tower.
มันแบทแมน โดนโดนเน็ตกด <laughs> โป๊กตัวโป๊กโป๊กกิวอะ
รวมตัว
มันก็เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ถึงหรอก ถ้าเกิดเพื่อนมาเติมก็ต้องถอยแล้วเพื่อนเข้ามาแล้ว
Those with brains don't often use them. What a shame.
อาราตีมอ๋อก็หมดก่อนเคเคเคไปอยู่ไปอยู่เพื่อน ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เดี๋ยวฝั่งหนูก็เอาดาอยู่
I always got dreams that are full of blood.
เอาไปเลย เฮ้ยเห็นอยู่นะ
รวมตัว
You have defeated
แล้วคาเฟ่วิ่งไปหนึ่งโอ้โห
An enemy has been defeated.
ปุ่มเวนอม
An enemy has been defeated.
เจียวกระตุกชักกระตุกไปหนึ่ง ไอ้แบทอยู่บน นั่นแน่โอเค ผมบนก็ฟรีแล้วล่ะ ปัดดีๆนั่นนะ เอาโผล่มาดิ
Your team has destroyed a tower.
กล้าโผล่ไม่กล้าโผล่ แบทเราไม่กล้าโผล่เพื่อน โผล่ละ
ถอย
ตอนไหนนี่ไม่มีเรื่องเล่น
Those with brains don't often use them. What a shame.
ไม่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
บวกกันอีกแล้ว เปิดสวยๆก็จัดไปหนึ่งทีเฮ้ยป๊อปจะยิงมันยิงจะตาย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 
An ally has been defeated.
กลับถอยแล้ว
ถอย
เออ
Enemy double kill.
โอ้โห อุตส่าห์ติดกระติดนึง
ถอย
แล้วตึกแวะมาหายิงด้วยนะ
Onslaught.
ฮาร่ากูใส่เอาใส่เอา สองคิว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Shunizu Bavauhor.
มาไว้ว่ามันมาวะ เอาหน่อยวะ
กำลังไป
เฮ้ยไปอยู่ ช่วยไม่ช่วยไม่
Nice assist.
ส่วนนี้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 
Bloodbath.
โจมตีจะไปเลนมังกร ยูเอ
ไปไหนวะ
Fighting makes me feel truly
เอาเอานี่ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ แถวบ้านเรียกไม่ให้เกี่ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้แบนน่าจะอยู่ เวนอม
รวมตัว
เอานี้ปล่อยก็ได้นะไปไฟกับเพื่อนดีกว่า ไปไปไฟเพื่อน
I often have scarlet dreams that are full of
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบนจะเอาไปโอเดียวเลย
An enemy has been defeated.
ปากของให้หนึ่งกลุ่ม เวนอมไปหนึ่งทีหนึ่งกลุ่ม
Double kill.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ได้เฉย
An ally has been defeated.
ยู เอ
แต่ป้อมมีนะ ที่เข้าแล้วก็เอาดิกระตุก
You have defeated an enemy.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
กระตุกแบบนี้จบจบบ้านรออะไร บายบายลาไก่
Dominating.
เจอกันเกมหน้าครับผม
Victory!
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆกับการเล่นเวเลส ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ